สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นโรมาเนียพบยูเครน คู่ที่สองจะเป็นเบลเยียมพบสโลวาเกีย และคู่สุดท้ายจะเป็นออสเตรียพบฝรั่งเศส ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบอกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท โอ เอ็น จี เก้าแปด คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือ คู่ระหว่างโรมาเนียพบยูเครน ก่อนอื่นเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ซึ่งเป็นทางฝั่งโรมาเนียที่เป็นฝ่ายเสมอหนึ่งแพ้สองในสามเกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงทั้งสามนัด บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งยูเครนที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่า จะเอาชนะได้อย่างแน่นอน ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากโรมาเนียแข่งสิบนัดหลังสุด ชนะสี่เสมอห้าแพ้หนึ่ง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสาม ส่วนทางด้านยูเครนแข่งสิบนัดหลังสุด ชนะห้าเสมอสามแพ้สอง โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่ำหนึ่ง และต่อไปเรามาดูกันต่อที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากโรมาเนียจะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนทางด้านยูเครนจะมาในแผน สี่ สาม สาม จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งยูเครนที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่ายูเครนจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านโรมาเนียไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย ส่วนทางด้านยูเครนมีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดยูเครนเอาชนะหนึ่งต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างเบลเยียมพบสโลวาเกีย ก่อนอื่นเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ซึ่งเป็นทางฝั่งเบลเยียมที่เป็นฝ่ายชนะหนึ่งเสมอหนึ่งในสองเกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งนัด บอลคู่นี้น่าจะสู้กันอย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งเบลเยียมที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีเกมรับที่แน่นกว่า จะเอาชนะได้อย่างแน่นอน ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากเบลเยียมแข่งสิบนัดหลังสุด ชนะเจ็ดเสมอสาม โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสาม ส่วนทางด้านสโลวาเกียแข่งสิบนัดหลังสุด ชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สาม โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสอง และต่อไปเรามาดูกันต่อที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเบลเยียมจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านสโลวาเกียจะมาในแผน สี่ สาม สาม จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งเบลเยียมที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าเบลเยียมจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านเบลเยียมมีผู้เล่นบาดเจ็บสามคน ส่วนทางด้านสโลวาเกียมีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดเบลเยียมเอาชนะสามต่อศูนย์ มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างออสเตรียพบฝรั่งเศส ก่อนอื่นเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ซึ่งเป็นทางฝ่ายออสเตรียที่เป็นฝ่ายชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ใน ห้า เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางฝั่งฝรั่งเศสที่มีเกมรุกที่เฉียบคมและมีเกมรับที่แน่นกว่า จะเอาชนะได้อย่างแน่นอน ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากออสเตรียแข่งสิบนัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำสอง ส่วนทางด้านฝรั่งเศสแข่งสิบนัดหลังสุดชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำสาม และต่อไปเรามาดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากออสเตรียจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านฝรั่งเศสก็จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งฝรั่งเศสที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าฝรั่งเศสจะเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านออสเตรียไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย ส่วนทางด้านฝรั่งเศสมีผู้เล่นบาดเจ็บสองคน ผลสกอร์ที่คาดฝรั่งเศสเอาชนะ หนึ่งต่อสาม ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ชแอดไลน์ตามโค้ชมาได้เลย ในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย